วันนี้เหมือนเดิมค่ะ มีคำนะมาให้ทำความรู้จัก จริงๆแล้วคำนี้ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคำที่หลายๆคนสับสน คือคำว่า complementary นะฮะคำนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็น2คำนะถ้าสังเกตจากตัวสะกดนะฮะนะอันแรกเนี่ยจะเป็นสะกดด้วยตัว e ตรง ple นะฮะนะอีกอันหนึ่งก็จะสะกดด้วยตัว i ก็เป็น pli นะฮะแต่เวลาอ่านเนี่ยจริงๆเขาแบบในดิกหลายอันก็เหมือนจะเขียนคำอ่านให้มันต่างกันนะแต่ว่าพี่ติงเรียกว่าเวลาไปอยู่ในการออกเสียงชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันน่าจะออกเสียงคล้ายๆกันแหละก็คือ complementary นะฮะหรือบางคนอาจจะออกเป็น complementary นะฮะนะแต่ว่าเราดูที่บริบทดีกว่านะฮะในการเขียนเนี่ยคงเห็นที่ตัวสะกดชัดเจนแหละว่าเป็น สะกดต่างกันคนละคำนะฮะแต่เวลาเราไปฟังหรือเราแบบว่าไม่เห็นตัวเขียนเนี่ยอาจจะต้องใช้บริบทหรือ context เนี่ยช่วยนะฮะแต่2คำนี้ต่างกันยังไงมาดูคำแรกดีกว่านะฮะที่สะกดด้วยตัว e นะฮะนะ ple เนี่ยนะฮะ complementary อันนี้อันแรกเนี่ยมันแปลว่า useful or attractive together นะฮะมันมาจากรากศัพท์คำว่า complete นึกถึงคำว่า complete เอาไว้ complete เนี่ยมันแปลว่าเติมเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้จึงหมายถึงว่ามันสวยมันดีเวลามันไปอยู่ด้วยกัน ก็คือพูดง่ายๆว่ามันส่งเสริมกันมันเข้ากันไปได้อย่างดีนะฮะดูตัวอย่างประโยคค่ะเขาบอกว่า my family and my job both play an important part in my life fulfilling separate but complementary needs นะนะเขาบอกว่าทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งงานของฉันเนี่ยมันมีส่วนสำคัญนะฮะนะในชีวิตของฉันและต่างก็ เขาเรียกว่าอะไร fulfilling ก็คือเติมเต็มนะฮะนะส่งเสริมกันให้กับชีวิตของฉันแบบเหมือนแบบมันแบบว่ามันไปด้วยกันได้ดีอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า complementary อันแรกเนี่ยที่สะกดด้วย e เนี่ยนะฮะนะจะแปลว่าส่งเสริมเข้ากันไปด้วยกันได้ดีนะฮะส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะฮะนะคำว่า complementary อันที่2ที่สะกดด้วยตัว i เนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่2ความหมาย ความหมายแรกเนี่ยมันจะแปลว่า praising or expressing admiration for someone นะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าชมเชยแปลว่าชมแปลว่าแสดงความแบบยกยออะไรอย่างเงี้ยสรรเสริญเยินยออะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่น The reviews of his latest song have been highly complimentary นะฮะเขาบอกว่า review ก็คือแบบไอ้พวกแบบคำชมคำอะไรต่างๆนานาเนี่ยไอ้พวกคำรีวิวต่างๆนะฮะของเพลงล่าสุดของเขาเนี่ยมันไปในทางที่แบบ เป็นการแบบยกยอนะฮะนะว่าเป็นผลงานที่ดีอะไรทำนองนี้นะฮะส่วนความหมายที่2เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็น complementary มันแปลว่ามันให้แบบ เป็นเหมือนของสมนาคุณหรือของให้ฟรีให้เปล่านะฮะเราอาจจะเคยได้ยินนะคนไทยใช้ทับศัพท์เหมือนกันนะเอ้ยอันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็น complimentary gift ค่ะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะหรือถ้าเราไปพักโรงแรมเนี่ยมันจะมีอาหารเอ้ยไม่ใช่อาหารสิอาจจะเป็นแบบผลไม้อะไรเงี้ยจัดอยู่ในตะกร้าสวยๆแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเป็น complimentary นะฮะนะก็คือเป็นของสมนาคุณให้ฟรีให้เปล่านะฮะยกตัวอย่างเช่น as theater employees we get complimentary tickets นะฮะก็ในฐานะที่เราอะทำงานที่โรงหนังแห่งนี้นะฮะเราก็จะได้ตั๋วฟรีนะฮะนะเป็น complimentary นะฮะอันนี้ก็ความหมายของ complimentary เนาะเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะ ถ้าสะกดด้วย e นึกถึงว่ามันมาจากคำว่า complete แปลว่าเติมเต็ม เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาเติมเต็มอะไรที่เข้ามาส่งเสริมทำให้มันดูดีมากขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่า complementary แบบสะกดด้วยตัว e แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสะกดด้วยตัว i complimentary เหมือนกันนะฮะนะแต่จะแปลว่าคำชมก็ได้นะฮะนะหรือจะแปลว่าของฟรีของได้เปล่าของสมนาคุณก็ได้ค่ะยาวหน่อยนะวันนี้ Wednesday Vocab ของเรานะฮะครั้งหน้าจะเป็นคำว่าอะไรนะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย